อ่ะกรี๊ดให้พอใจก่อนกรี๊ดให้พอใจก่อน Gulf หล่อไหมครับ น่ารักไหมครับ โอเคจบงานได้เลยครับ พอใจแล้วแหละเดี๋ยวให้น้อง Gulf ครับทักทายแฟนๆที่มารอกันตั้งแต่ตี 4เลยครับผมเชิญครับ
ตี 4แล้วครับ
มารอตั้งแต่ตี 4จริงๆเชิญครับ
ผมยังไม่ตื่นเลยครับตอนนั้น ก็
อะไรนะเชิญครับ
สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ผมกลัฟ คณาวุฒิครับผม
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับเอาละฮะต้อนรับน้อง Gulf นะครับเข้าสู่งานเปิดตัว
ครับ
Wiz Rabbit Card ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับผมวันนี้มาหล่อมากๆนะครับผมและบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
Gulf ไปช็อปที่ไหน แล้วเวลาไปช็อปที่นั่นเนี่ยเดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรือเดินทางด้วยอะไรเดี๋ยวเรานี้จะได้ทราบกันเราแฟนๆจะไปดักรอนะฮะ ได้ทราบ routing เส้นทางการเดินทางนะครับถามก่อนเลยจริงๆเนี่ยตอนนี้น้อง Gulf งานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์ถ่ายซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากๆจริงแล้วก็ต้องมีการเดินทางไปหลายที่ในหนึ่งวัน
ครับ
ใช้บริการรถไฟฟ้า BTS บ้างหรือเปล่า
โอ้ก็ ถ้าบางทีแบบรถติดมากๆอย่างเงี้ยแล้วแบบเราเดินทางด้วยรถไม่ทันเงี้ยเราก็จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเป็นบ้างบางครั้งอย่างเช่นบางทีแบบถ้าเป็น
อืม อืม
ช่วงก่อนหน้านี้เรามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าไป
อืม อืม ใช่
ด้วย
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะบางทีเนี่ยช่วงแบบรถติด
ใช่
ตัวช่วยที่ดีก็คือรถไฟฟ้า BTS เนี่ยแหละประหยัดเวลาไปเยอะมาก
ไม่ต้องไปติดไฟแดงด้วย
ใช่แล้วไม่ต้องหงุดหงิดด้วยแล้วมาถึงก็จะได้แบบมาก่อนเวลาสมมติมีงานอีเวนท์ที่สยามพารากอนเนี่ยก็จะได้มารอก่อนเวลา
ครับ ใช่
แล้วปกตินั่งรถไฟฟ้าไปช็อปที่ไหนบ้างครับ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ก็ไปค่อนข้างหลายที่
ก็ต้องเป็นเนี่ยแหละสยามพารากอนนี่แหละมาบ่อยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่สยามพารากอนนี่ก็มาครับ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าอย่างน้อง Gulf เองเนี่ยนะฮะก็มีความผูกพันกับทั้งสยามพารากอนเองสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่และไอคอนสยามด้วยเพราะวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องโตมากับศูนย์การค้าทั้ง4ที่แห่งนี้แหละ
อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก
อยู่แล้วตั้งแต่อย่างไอคอนสยามเนี่ยอาจจะอยู่กับเราเราเริ่มโตแล้วแต่เนี่ยสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่สยามพารากอนเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กจริงๆ
ๆครับ ใช่ครับ
แสดงว่า Gulf เองก็มีความผูกพันพอสมควร
สมควรเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าเราเที่ยวมาตั้งแต่เด็กแล้วที่นี่
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ช้อปปิ้งในกลุ่มวันสยามเองเนี่ยก็ต้องเป็นสมาชิกบัตรวิสการ์ดด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะ ครั้งนี้วิสการ์ดก็ร่วมกับ Rabbit Reward แล้วก็ Rabbit Card ออกเป็น
ครับ
Wiz Rabbit Card มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ผมว่ามันดีมากๆนะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อแบบผู้ใช้ทั้งสองโปรแกรมนี้เลยที่สำคัญที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือการสะสมคะแนนครับผมเพราะว่าสามารถสะสมได้คะแนนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้ได้สิทธิประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม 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 โอ้โหพูดได้ดีมากปรบมือครับผมนี่แหละฮะหล่อด้วยแล้วมีความสามารถด้วยสุดยอดมากเอ้ยน้องคนนั้นเดี๋ยวก่อนฮะจบที่ไหนมาครับเนี่ยจบที่ไหนมาไม่สำคัญสำคัญที่วันนี้พี่ Gulf ขอจบที่หนูได้ไหมคะ เห็น
ผ่านครับตรงนี้ผ่านผ่านนะผ่าน
ผ่านไหมผ่านไหมเดี๋ยวฝั่งนี้จะน้อยใจเอาสักนิดนึงน้องครับผมเด็กเดี๋ยวยิ้มส่งเสียงยิ้มก่อนส่งเสียงยิ้มก่อน โอ้โหดังมากเด็กคืออนาคตของชาติถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูคืออนาคตของพี่กัฟนะครับ อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่าสาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆนะฮะโอเคครับผมบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแต่ว่าผมอยากจะย้ำโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าแล้วก็สื่อมวลชนได้ทราบกันนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
สำหรับในครั้งนี้เนี่ย Wish Rabbit Card ของเราเนี่ยนะครับมี2แพ็กเกจแพ็กเกจ399 แล้วก็แพ็กเกจ599 เนื่องจากเวลามีจำกัดผมขอรวบสรุปสั้นๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันช่วงท้ายอย่าง 599 เนี่ยจะได้รับฟรีกระเป๋าผ้า tote bag ดีไซน์พิเศษนะครับจากคุณริคาโดคาวโลนะครับแล้วก็เป็นคูปองส่วนลดร้านค้าที่ร่วมรายการกว่า 4,000 รายการนี่ฮะโอ้โห นี่ครับกระเป๋าผ้าหน้าตาเป็นแบบนี้ครับนี่คือผลงานของริคาโดคาวโลแล้วก็สังเกตมุม ด้านซ้ายมือของผมจะมีลายเซ็นของคุณกัฟครับเซ็นให้ด้วยครับนี่เห็นไหมฮะเป็น Limited Edition จริงๆครับอันนี้ไม่ต้องลุ้นนะถ้าเกิดว่าคุณสมัครแพ็กเกจ599 แต่วันนี้ถ้าอยากได้เลยเดี๋ยวลุ้นกันว่าใครจะเป็น 20 คนนะครับคุณกัฟครับขอบคุณครับทีมงานครับ
ครับ ได้
เอาละคืนก่อนเลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่านี่คือความพิเศษจริงๆและ Limited Edition จริงๆนะครับผม Wish Rabbit Card เองเนี่ยนะครับผมก็เป็น Limited Edition แพ็กเกจคุ้มแล้วก็น่าสนใจมากออกแบบได้สวยงามด้วย
ครับ
คุณกัฟเองมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับพูดถึงตัวบัตรหน่อย
โหก็อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือสีสันก็จะมีแบบความสดใสความสวยงามครับแล้วก็เหมือนที่พี่บอกเหมือนกับว่าได้ศิลปินระดับโลกมาออกแบบด้วยก็เหมือนกับว่าเป็นคอลเลกชันที่แบบน่าสะสมมากๆด้วยครับ
ฮะ เอาละฮะก็ต้องบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนี่คือเป็นบัตรมิวเอ้ยไม่ใช่บัตรนิวนะครับ ผมดูคุณกัฟบ่อยแล้วก็ได้ยินแต่มิวกัฟมิวกัฟอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยพูดผิดเลยจากนิวเป็นมิวนะครับอ่ะนี่คือบัตรใหม่ครับ Wish Rabbit Card ฝากผลงานดีไหม
ครับ ได้ครับ
อ่ะฝากผลงานนิดหนึ่งครับเชิญครับ
ก็ ฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่น2นะครับผมก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็น
ครับ
EP ที่ 4 แล้ว
ครับ
ก็จะมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่แบบเพิ่มเข้ามาทำให้แบบมีความเข้มข้นด้วยใน EP นี้ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ เอาแล้วนะครับผมในช่วงท้ายนี้เนี่ยนะครับย้ำนะครับว่าเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะประกาศแล้วใครจะเป็น 20 คนครับที่ได้ 20 รางวัลกระเป๋าผ้า tote bag นะครับผมพร้อมลายเซ็นของน้องกัฟนะครับแล้วก็ผลงานของริคาโดคาวโลเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครรีบสมัครบัตร Wish Rabbit Card ด่วนๆครับก่อนที่เราจะประกาศกันยังมีเวลาเหลืออยู่ในช่วงท้ายนะครับผมย้ำเลยนะฮะอ่ะโอเคครับในช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับขึ้นมาถ่ายภาพเพิ่มเติมนะครับกับน้องกลัฟคณาวุฒิครับเสียงปรบมือด้วยเชิญครับท่านผู้บริหารทั้ง4ท่านเลยครับคุณสลันทรนะครับคุณพัชนีคุณภคินนะครับคุณกวีวัฒน์ครับเชิญบนเวทีได้เลยครับ เชิญเลยครับเอาละครับผมงานของเรายังไม่จบนะครับน้องกัฟยังจะอยู่กับเราต่อในช่วงท้ายโดยเฉพาะการประกาศ 20 รายชื่อที่โชคดีนะครับเชิญครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็กระจายข่าวกันต่อด้วยเพราะว่างานเราเนี่ยนะครับเป็นการเปิดตัวบัตร Wiz Rabbit Card ครั้งแรกครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างศูนย์การค้าระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ไอคอนสยามครับกับระบบขนส่งมวลชนอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับ ขอช็อตแรกก่อนนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพได้เลยกล้องหลังของเราอยู่ตรงกลางนะครับเรียบร้อยไหมครับช็อตแรกยังมีอีก2ช็อตนะครับช็อตต่อไปจะเป็น mock up นะครับบัตร Wiz Rabbit Card แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้อง Gulf ถือบัตรตัวจริงด้วยครับขอเรียนเชิญครับเป็น mock up ขนาด mock up ยังสวยเลยฮะ แล้วบัตรตัวจริงจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวดูฮะสวยมาก นะครับผมปรากฏการณ์ครั้งแรกนะครับ ทางฝั่งของผู้บริหารสยามพิวัตรนะครับร่วมมือกับ Rabbit Card และ Rabbit Reward ครับผนึกกำลังกันนะครับมอบความสุขช่วงปลายปีให้กับคุณลูกค้าที่มาช็อปกับเราเป็นประจำอยู่แล้วรับรองว่าปลายปีนี้จะต้องมีแต่ความสุขแล้วก็ความสนุกในการสะสมคะแนนแน่นอนครับไปได้ของที่คุณต้องการแล้วยังได้รับคะแนนสะสมไปใช้ต่อด้วยนะครับเอาละฮะช็อตที่2เรียบร้อยไหมครับพี่ๆสื่อมวลชนครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วขอช็อตที่3ครับเป็นบัตรตัวจริงครับและนี่ก็คือบัตร Wiz Rabbit Card ตัวจริงครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะสวยมากครับแล้วก็ดูพรีเมียมมากดูมี value มาก แล้วก็ดู unique มากครับก็คือคุณถือเนี่ยทุกคนก็จะต้องถามแน่นอนครับว่านี่คือบัตรอะไรเพราะนี่คือผลงานการออกแบบจากศิลปินชื่อดังระดับโลกนะครับเป็น world class จริงๆครับคุณริคาโด คาวาโลใครที่อยู่ในวงการแฟชั่นสาย street นะครับ หรือว่าจะเป็นอยู่ในวงการแฟชั่นชั้นนำของโลกครับแบรนด์เสื้อผ้าอันดับหนึ่งคุณจะต้องรู้จัก คุณริคาโด คาวาโลอย่างแน่นอนครับแล้ววัยรุ่นหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่ารู้จักครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องๆเองเนี่ยก็เข้าถึงสื่อได้ง่ายขึ้นด้วย search YouTube แป๊บเดียวครับขึ้นแน่สำหรับผลงานของคุณริคาโด คาวาโลน้องมีบัตรใบนี้ฮะรับรองว่าไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนครับกล้องหลังของเราอยู่ด้านหลังครับนี่คือบัตร Wiz Rabbit Card ครับ เป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างศูนย์การค้าระดับโลกนะครับสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ครับกับกลุ่มวันสยามแล้วก็ไอคอนสยามด้วย ร่วมมือกับระบบขนส่งอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับรถไฟฟ้า BTS ครับเรียบร้อยนะครับผมเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับผู้บริหารทั้ง4ท่านครับแต่ว่าน้อง Gulf จะอยู่กับเราบนเวทีต่อนะครับขอบคุณนะครับปรบมือกับผู้บริหารดังๆหน่อยแล้วทุกคน ขอบพระคุณมากครับ อ่ะผมสลับฝั่งบ้างแฟนฝั่งนี้จะได้ถ่ายรูปน้อง Gulf เต็มๆชอบไหม ฝั่งนี้ชอบไหม อ่ะพอจบงานช็อปที่สยามพารากอนกันต่อด้วยอย่าเพิ่งรีบกลับนะใครที่มียอดซื้อครบ2 ล้านจะได้ขึ้นมากอดพี่ Gulf เอ้ยอันนี้จริงเราเล่นเราเล่นเราเล่นช็อปเยอะๆครับรับรองว่าสะสมคะแนน แล้วนะครับผู้บริหารบอกได้โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า 20 คนที่โชคดีครับที่จะได้เป็นเจ้าของกระเป๋าผ้า tote bag นะครับพร้อมลายเซ็นของน้อง Gulf เนี่ยมีใครบ้างครับอ่ะมาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนจับและประกาศแล้วผมจะยื่นให้กับทีมงานเรานะครับผมน้อง Gulf ยืนนิ่งๆหล่อๆพอยืนนิ่งๆหล่อๆพอวันนี้เอาละฮะ
ได้ครับ โอเคครับ
ผมขออนุญาตครับท่านแรกจะเป็นใครครับใครดีใครอยากได้ยกมือสูงๆหน่อยแล้ว ใค อยากได้ยกมือสูงๆหน่อยและผู้ที่โชคดี ท่านแรกใครอยากได้ส่งเสียงหน่อย และผู้ที่โชคดีท่านแรกนะครับน้องรัตติพรภุมรินทร์ครับผมอยู่ไหมครับอยู่หรือเปล่า อยู่อ่ะอยู่นะฮะมาเลยครับ ท่านต่อไป ท่านที่สองนะครับผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณปันธารีขนาดผลครับ ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับท่านที่สองน่าจะอยู่นะ ท่านที่สามครับผู้ที่โชคดีได้แก่คุณเพชรรัตน์บุญนาคครับอยู่ไหมฮะยกมืออยู่ครับมาเลยครับ ท่านที่สามนะครับท่านที่สี่ครับ ผมอนุญาตไปเร็วนิดนึงนะฮะท่านที่สี่ครับคุณพิมพ์ชนกภูลสุขครับอยู่ไหมครับยกมือฮะ คุณพิมพ์ชนกภูลสุขอยู่ไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวมา standby ด้านขวามือผมนะฮะ เราลงทะเบียนตรงนี้ครับนี่คือท่านที่สี่แล้วไปต่อที่ท่านที่ห้าครับ ท่านที่ห้าครับผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณกันติยาบัณฑิตตาครับยกมืออยู่นะฮะเสียงโอเคมาเลยครับ ท่านที่หกครับผู้ที่โชคดีได้แก่คุณมันธนากรขวัญถาวรครับอยู่ไหมฮะ ยกมือครับอยู่นะครับนี่คือท่านที่หกแล้วนะฮะ ท่านที่เจ็ดครับผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณกัญญาทัศน์เลิศวิเศษชัยอยู่ไหมครับ นี่คือท่านที่7นะครับ เราจะไปต่อที่ท่านที่8ครับ ท่านที่8ผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณปัญจพงษ์ใจยสิทธิ์ครับอยู่นะครับมาเลยครับท่านที่8ครับ โทษครับอ่านนี้ไปได้ท่านที่9ท่านที่9ผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณวริษฐาเลาหะวัฒนกุลครับอยู่ไหมฮะ อยู่นะครับมาเลยครับท่านที่10ครับมาครึ่งทางแล้วนะฮะและท่านที่10ครับที่โชคดีได้แก่คุณชราดาธรรมรักษ์ครับอ่านชื่อจริงผิดขออภัยครับอยู่ไหมครับอยู่นะครับท่านที่10ครับครึ่งทางแล้วท่านที่11ครับ คุณวรพิชชาสุขทั่วญาติครับ ท่านที่11ท่านที่12ครับ คุณสุชานาถปานดุสาครับอยู่ไหมฮะท่านที่12อยู่ครับท่านที่13อ่านผมล้วงลึกๆนิดนึงท่านที่13นะฮะผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณสุรชาติสิทธิสอนชัยอยู่ไหมครับ นี่คือท่านที่13นะฮะท่านที่14ครับผู้ที่โชคดีครับคุณปวีณาคงแสงอยู่ไหมครับคุณปวีณาคงแสงครับ อยู่นะครับ นี่ท่านที่14แล้วนะต่อไปท่านที่15นะฮะท่านที่15ครับคุณพิมพ์อาภรณ์ นามสกุลส่วงครับอยู่ไหมครับคุณพิมพ์อาภรณ์นามสกุลส่วงครับ ต่อไปท่านที่ 16 แล้วท่านที่ 16 นะครับคุณดาวฤทัยปิ่นกุลบุตรครับอยู่ไหมครับท่านที่ 16ขอบคุณค่ะอยู่ค่ะท่านที่ 17 ครับคุณอภิญญาพิปัญญาครับอยู่ไหมฮะ อยู่ครับเชิญครับต่อไปเป็นท่านที่ 18 แล้ว ท่านที่ 18 ครับคุณนันทิยาชื่นวิไลทรัพย์ครับผมอยู่ไหมครับอยู่ค่ะขอบคุณค่ะโอเคท่านที่ 19 ครับ คุณพรพัฒน์มโนเมืองครับอยู่ไหมครับ คุณพรพัฒน์มโนเมืองอยู่ไหมฮะ มีใส่หน้าด้วยนะครับผมอยู่ไหมฮะอยู่นะครับ และท่านสุดท้ายครับ ท่านที่ 20 ครับผู้ที่โชคดีครับได้แก่คุณทิติพัฒน์ชาพิสาครับ อยู่ไหมครับเอาละฮะทีมงานติดต่อกลับไปครับครบแล้วทั้ง 20 ท่านนะครับ โอ้โหอันนี้ให้น้องกัฟใช่ไหมเอาไว้ผมนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวซับทีเดียวเลย เอาละกะว่าจะให้น้องกัฟซับเหงื่อแล้วจะประมูลหน่อยรายได้โอเคร้อยเล่นร้อยเล่นเอาละฮะก็เดี๋ยวเราจะให้ทั้ง 20 คนนะครับขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับน้องกัฟพร้อมไหมครับทั้ง 20 คนพร้อมไหมครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับมาทยอยมาเลยครับทยอยมาเลยครับเดี๋ยวขอทีเดียวพร้อมกันเลยครับมาเลยครับ กัฟครับเป็นไงบ้างฮะโอ้โหนี่คือแฟนๆที่ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเขารักน้องกัฟมากนะคือถ้าเกิดว่าไม่มีบัตร
ครับ
Wish Rabbit Card หรือไม่ได้สมัครเนี่ยไม่มีโอกาสได้
อ่า
นะครับผมนี่คือสุดยอดมากจริงครับคือมารอน้องกัฟแล้วก็ตั้งใจที่จะเป็นเจ้าของกระเป๋าผ้าพร้อมลายเซ็นของน้องกัฟด้วยนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทุกคนครับปรบมือด้วยนะครับผมปรบมือให้กับน้องกัฟด้วยนะฮะแล้วก็ปรบมือให้กับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนครับวันนี้แฟนคลับทุกคนของน้องกัฟน่ารักมากๆจริงอย่าลืมนะครับช็อปกันต่อด้วยนะถ้าไม่รีบไปไหนขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับเอาละพร้อมหรือยังครับ20
น่ารักมากครับ
คนเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับน้องกัฟครับบอกได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแฟนคลับทุกๆคนเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะมารอนะ
ครับ
ครับอย่างน้องกัฟเองก็อยากจะเชิญชวนนิดนึงดีกว่าให้แฟนๆเนี่ยนะครับเขามาสมัครบัตรใบนี้เยอะๆแล้วก็มาช็อปที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็ไอคอนสยามเยอะๆครับเชิญครับช่วงปลายปี
ครับก็ฝาก ทุกๆคนนะครับมาสมัครบัตร Wish Rabbit Card กันนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปว่าจะได้สะสมคะแนนจากการช้อปปิ้งหรือว่าจากการเดินทางนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมมาสะสมคะแนนแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์กันเยอะๆครับผม
ครับ ฮะ ใช่ครับแล้วก็ช็อปเยอะๆด้วยช่วงปลายปีแบบนี้จะต้องมีของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าคนพิเศษนะครับตอนนี้พร้อมแล้วเชิญทั้ง
ต้องครับ
20 คนบนเวทีมาเลยครับผมเชิญเลยครับมาถ่ายภาพร่วมกับ ด้วย สำหรับท่านไหนไม่อยู่ครับทีมงานเราจะติดต่อกลับนะครับเชิญครับ เชิญครับผมเชิญครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ เยี่ยมเลยสวยงามสวยงามเดี๋ยวผมจะลงด้านล่างนะฮะเชิญครับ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 ผม เดี๋ยวยืนใกล้ๆก็ได้ครับน้องคนนี้จะได้ไม่ต้องเดินไกล เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถ่ายเป็นเซตหน้าเซตหลังให้สลับกันนะจะได้เห็นภาพชัดเจนกันทุกคนนะครับโอเค เชิญเลยครับนี่ครับเดี๋ยวให้ ทีมงานของเราจัดรูปแบบการยืนจะได้สวยงามแต่ว่าข้อสำคัญก็คือโชว์กระเป๋าผ้า tote bag ของเราชัดๆครับโชว์ชัดๆเลยครับว่าสวยขนาดไหน คู่ควรกับการเป็นเจ้าของขนาดไหนครับ อ่ะได้ฟินกันแล้วนะครับอย่าลืมด้วยนะครับฝากไว้ ได้ครับอันนี้เซตแรกนะเดี๋ยวเซตหลังเราจะขยับสลับมาเปลี่ยนกันมายืนด้านหน้าบ้างนะครับขอบพระคุณนะครับชูกระเป๋าผ้าหน่อยซีนแรกขอแบบยิ้มแย้มแจ่มใสถอดแมสได้ไหมฮะถอดแมสดีกว่าถอดแมสครับถอดแมสครับ อ่ะเชิญถอดแมสกันครับทุกๆคนครับถอดแมสกันเลยจะได้เห็นรอยยิ้มอันสดใสว่ามีความสุขขนาดไหนเมื่อคุณถือกระเป๋าผ้า tote bag Riz Rabbit Card ครับผลงานการออกแบบของคุณริคาโด คาโวโลและลายเซ็นของคุณกัฟครับนี่คือแค่20 คนเท่านั้นครับที่จะเป็นผู้โชคดีและได้รับไปครับนับ 1 2 3 กดไลค์หน่อยแล้วกดไลค์เยี่ยมครับยิ้มหวานๆยิ้มเยอะๆโอเคอ่ะช็อตต่อไปขอสลับ แถวหลังมาด้านหน้านะครับ มีการสลับสับเปลี่ยนกันนิดนึงครับจะได้เห็นหน้ากันชัดๆทุกคน อ่ะโชว์กระเป๋าผ้า tote bag ของเราด้วยนะครับขอบคุณแฟนคลับของน้องกัฟทุกๆคนนะฮะคุณคือลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยแล้วก็คุณคือแฟนคลับที่น่ารักของน้องกัฟด้วยครับวันนี้ก็ สละเวลามาร่วมกันให้กำลังใจน้องกัฟแล้วก็ได้มาเรียนรู้ข้อมูลดีๆครับของบัตร Riz Rabbit Card กัน กระจายข่าวกันต่อด้วยครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนกันด้วยนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวทุกการจับจ่ายนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น บัตร Riz Rabbit Card กับ2แพ็กเกจเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันนะครับ ย้ำนะฮะว่าวันนี้สมาชิก บัตร Rabbit Reward และก็สมาชิกบัตร Riz Card สามารถที่จะทำการผูกบัญชีเชื่อมต่อข้อมูลบัตรถึงกันได้ครับโดยสมาชิกจะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มมากขึ้นอ่ะพี่ๆสื่อมวลชนท่านไหนเก็บภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกผมนะ โอเคผมว่ากันต่อนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะฮะลูกค้าที่ท่านช้อปปิ้งจับจ่ายในร้านค้าชั้นนำครับภายในศูนย์การค้ากลุ่มวันสยามครับทั้งสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ครับรวมถึงไอคอนสยามด้วยครับที่ร่วมรายการกับบัตร Riz Card ทุกการจับจ่ายมูลค่า50 บาทคุณจะได้รับบัตร Riz Point 1คะแนนและยังได้รับ Rabbit Reward 3 คะแนนด้วยเรียบร้อยนะครับผมเสียงปรบมือด้วยนะครับและขอเสียงกรี๊ดดังๆกับกลัฟ คณาวุฒิด้วย เอาแล้วนะครับช่วงนี้ครับเราขออนุญาตเคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวแฟนคลับเตรียมตัวถ่ายภาพแบบ Exclusive กับน้องกัฟได้นะครับขอบคุณน้อง